น้องๆสมาชิกนะครับ โลกวันนี้เนี่ย มีปัญหาจริงๆนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่น เป็นครั้งแรกในโลก ที่เราประสบ มรสุมใหญ่ๆเนี่ย สองสามลูกด้วยกัน ตอนนี้ เศรษฐกิจทุกชาติส่อแนวโน้ม ถดถอย ราคาสินค้ากระฉูด เพราะพลังงานนั้น พุ่งสูงจริงๆ ทุกอย่างถูก interrupt ถูกสกัดกั้น ทำให้การผลิต ติดขัด supply ไม่มี ต้นทุนแพง ซ้ำร้าย สภาพภูมิอากาศ ทำให้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆทางด้านอาหาร ขาดแคลน ทุกประเทศในโลกกระทบทั้งสิ้น ประชาชนเมืองไทย แน่นอนที่สุด หนีไม่พ้น ไปที่ไหน ก็มีแต่คนบอกว่า ชีวิตวันนี้ ลำบากจริงๆคนจนรายได้ไม่เพิ่ม แต่รายจ่ายสูงขึ้น เกษตรกร รายได้น้อย แต่ปุ๋ยดันราคาแพง เงินทองไม่มี ความหวังไม่มี แล้วเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง อนาคตจะมีเกษตรกร ได้อย่างไร แรงงาน ค่าจ้างได้เพิ่ม แต่เพิ่มได้ไม่มาก เพราะไอ้คำว่า productivity ในอุตสาหกรรมทั้งหลายนั้น มันไม่กระเตื้อง เศรษฐกิจก็ซ้ำร้าย ไม่ดีสิ เขาจะอยู่กันอย่างไร ลองไปถามสิครับว่าวันนี้เนี่ยวันหนึ่งเขาต้องใช้กี่บาท แล้วเขาได้เท่าไหร่ อันนี้นี่แหละคือเหตุผลที่หนี้ มันสูง หนี้ครัวเรือนมันสูง อย่าไปโทษอะไรอื่นเลย เพราะว่าเราตอบสนองมัน ไม่ค่อยทัน